คนน้ำพองคือเก่าค่ะพี่น้องค่ะ ยังตลาดเก่าแล้วค่ะพี่น้องยังตลาดเก่ายังอยู่ตลาดศูนย์ยังอยู่ตลาดหน้าโรงพยาบาลขอนแก่นคือเก่าค่ะพี่น้องบ้านได้ไปไสมาไสอยู่ มันนี้สิพาพี่น้องมาเบิ่งโซนเห็ดค่ะพี่น้องโซนเห็ด โซนเห็ดโซนผักของกินของทะเล
แม่มาเบิ่งเอากับข้าวสวยๆงาม
พี่น้องดูแม่สะออนกุ้งจะตัวใหญ่หน้าโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่นเด้อจ้า
โอ้ยแม่ก็ดีแต่
ตลาด ตลาดยามมื้อเช้าค่ะพี่น้องค่ะ
โปรโมชั่นสินค้า
จ้า ตลาดยามมื้อเช้าขอนแก่นค่ะพี่น้องค่ะ บรรยากาศยามมื้อเช้าค่ะบรรยากาศยามมื้อเช้าคึกคักขนาดค่ะพี่น้องค่ะ พ่อค้าแม่ค้ากะหลายคนออกมาจับจ่ายซื้อของกะหลายค่ะพี่น้อง คนพลุกพล่านมื้อนี้ฝนบ่ตกค่ะ คนพลุกพล่านฝนบ่ตก มีทั้งของมีทั้งเห็ด มีทั้งเห็ดมีทั้งของทะเลของน้ำจืดมีหมดค่ะพี่น้องเป็นไก่เป็นกาก็มีหมูหมามีหมดค่ะพี่น้องอยากได้หยัง อยู่ร้านนี้เพิ่นมีแต่สากกระเบือฮอดเรือรบของอยากของกินค่ะพี่น้อง หอยไข่ก็ยังมีเลยหอย หอยลายแม่พี่น้อง โตกุ้งดูพี่น้องมีแต่ตัวใหญ่ๆ หมึก พวก ของใส่ภายในครัวเรือนเฮาค่ะพี่น้องของใส่ของสอยทุกอย่างค่ะ ยังอยู่หม่องเก่าค่ะพี่น้อง
มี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 สอนบ่ค่ะ มีจ้ะ
บนจะซื้อหยัง
ซื้อให้พ่อเนี่ยหวาน
ของหวานค่ะพี่น้องค่ะ ข้าวของหวาน ของหวานของข้าวมีเบิดค่ะพี่น้องค่ะตลาดนี้ กุ้งสดๆก็ยังมีเลยค่ะ
กุ้งสดๆจ้าจากเขียดลำปาวค่ะพี่ มาจากกาฬสินธุ์นั่นน่ะ
มาจากกาฬ
มันสดมันสดมันเลยไม่ตาย แต่ถ้าไม่นานตายแน่ๆ
กินสดเลยนะคะ เอาเอาฟังเสียงแม่ค่ะได้ไหมไล่สดมาเลย
ขาดออกซิเจน อ่าออกซิเจนออกซิเจน
ลงลงเพจนะคะ
สดๆเลยค่ะนี่มาจากเชียงลำปาวกาฬสินธุ์ค่ะพี่น้อง
สดๆจ้า เขื่อนลำปาวค่ะถ่ายน้ำออกน้ำเข้า ไม่ใช่บึงหนองโคตรนะจ๊ะ กาฬสินธุ์ถิ่นน้ำดำนะจ๊ะ
ว่าไปจำหมูพุ่งมากเขาเลยซื้ออย่างขนมเส้น
อ๋อ จาก ของกินค่ะพี่น้อง อาหารปรุงนี่ อยากได้หยังมีเบิดค่ะพี่น้อง
ร่วมกันก็ได้ลูก เดียวกัน
บนเจ้าสิไปไส บรรยากาศตอนเช้าคึกคักค่ะพี่น้อง หน้าโรงพยาบาลศูนย์ขอนแก่น
ปิ้งซื้อปิ้งตับให้เราก็ได้ดอก
เอาหยัง ยาวเลยค่ะยาวน้ำสองฟังข้างค่ะพี่น้องปูนยาวไปพุ่นละแต่คนน้ำพองสุภาพพี่น้องย่างไปดอก สิย่างกลับขึ้นค่ะพี่น้อง สิย่างกลับขึ้น เป็นแม่ค้าบ้านมาเองค่ะพี่น้องแม่ค้าบ้าน บางบางเจ้ากับคนค่ะ เตรียมมาไว้พร้อมเลยทั้งหน่อไม้ทั้งยานางหอดเงี้ยนกับแจงได้เลยค่ะ พริกอ่อนใส่น้ำค่ะพี่น้อง ข่าตะไคร้กับมีค่ะเพิ่นแม่ค้าเพิ่นมาจากสวนเพิ่นเองค่ะเพิ่น สวนเองเลยเพิ่นกำลังมัดอยู่เพิ่น มัดทอกระตานี่แหละค่ะพี่น้องมัดจักบาทละแม่นั่น โอ้ยพี่น้องเอ้ยมัดละสิบบาทจะไปปลูกให้มันเมื่อย มัดทอกระบุงกระตาเนี่ย อันนี้แม่น้องอีแม่แม่นางนี่แม่อยู่ในหม้อนั่น
ต้มไข่ปลา
อันนี้สมไข่ปลาค่ะพี่น้องผู้ใดมักสมบาทนี้เป็นสมไข่ปูไข่ปลาแจ่วปลาแดกก็มีเนาะแม่นี่
ตลาด
อันนี้ปลาร้าตอนปลาร้าบองค่ะพี่น้อง
ทำเอง
ตำเองได้เลยค่ะนี่ ผักลวกแก้วเพิ่นกระบองมาให้แล้วผักเพิ่นก็มีให้ไปลวกค่ะพี่น้องค่ะ ขอบคุณหลายๆด้วยค่ะแม่
เป็นอยุ่ใส่ล่ะ
YouTube ค่ะแม่ ออก YouTube ค่ะ ค่ะออก YouTube ซุปเปอร์ค่ะแม่
อะไรคะ
ไลฟ์สดค่ะขอทายในอยเด้อค่ะแม่
เอาเลยค่ะ
บักหุ่งสดๆค่ะ จะหน่วยพอดีตำตำเทียเดียวกับ
จ้าจ้าจ้าตำพอดีเลยค่ะ
นั่น มันคือตั้งเก่ากับพี่น้องที่คนคนน้ำพองบ่ย่างไปดอกคนมันหลาย คนมันหลายก็เลยบ่ย่างไปค่ะพี่น้อง
อันนี้เอาไปแลกมาหมัดหมาด
แตง แตงจริงหน่อยค่ะพี่น้องน้ำยานาง
แตงจริงร้อยแตงจริงสำหรับกินอ่อน
แม่นมาแตง
ไม่ใช่ไทยแท้
มาแตงจริงหน่อยค่ะพี่น้อง หน่อไม้ก็ยังมีเลยค่ะมันหน่อไม้
ก็ไม่งามขึ้นเขาเบียด
ยายว่าหน่อไม้งามคือบ่เบียดมัดเท่าใดแม่
อันมันละเศร้ากันจะเอาสามพันห้าสิบก็ได้เขาเบียด
มัดละเศร้าบักตัวค่ะพี่น้อง
เออกับทั่วหน้า
ปลูกเองบ่แม่
เออถ้าเงี้ยนก็ปลูกเขาไม่ได้ปลูกหรอก
โอ้ป้าตาเพิ่นเป็นคนปลูกยายเป็นคนมาขายค่ะ
เออเป็นสั้นหรอ
แต่ขอบคุณค่ะแม่
มีเยอะอยู่ใช่ไหม
คลิปนี้ก็ขอตัวก่อนนะค่ะเด้อค่ะขอตัวก่อนค่ะพี่น้องค่ะพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะขอบคุณค่ะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามค่ะขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ